ณ ไร่แสนดีบ้านหนองยาง ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นายชูเกียรติคำโสภาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินมหาสารคาม ลงพื้นที่ไร่แสนดี เพื่อส่งเสริมเกษตรกรใช้ปุ๋ยหมัก และน้ำจากบ่อจิ๋ว ใช้ปลูกผักแบบคอนโด ดูแลรักษาง่าย ปลอดจากสารเคมี นายบรรจงแสนยมูลกล่าวว่า สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม ส่งเสริมแนะนำการทำปุ๋ยหมักจากสารเร่งซูเปอร์พอดอการผลิตเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อสาเหตุโรคราก และโคนเน่าของพืชจากสารซูเปอร์พอดอและปุ๋ยชีวภาพ การผลิตสารป้องกันแมลงศัตรูพืชจากสารเร่งซูเปอร์พอดอและเรียนรู้ใช้พืชปุ๋ยสดเพื่อการปรับปรุงดิน ผลิตและใช้ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ โดยพื้นที่กว่า 10 ไร่ แบ่งเป็นการทำนา ทำสวน เลี้ยงสัตว์ ปลูกไผ่ ขุดบ่อเลี้ยงปลา และสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับไผ่มีประโยชน์มาก นอกจากขายหน่อและกิ่งพันธุ์แล้ว ยังนำลำไม้ไผ่ทำคอนโดปลูกผักอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีด้านนายชูเกียรติคำโสภาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามกล่าวว่า จากที่โควิด -19 ระบาดทั่วโลก ทางสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม มีความห่วงใยเกษตรกร จึงได้เข้ามาส่งเสริมแนะนำ โดยเฉพาะเกษตรกรที่มีบ่อจิ๋วให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง และการทำปุ๋ยหมักในการปลูกผักสวนครัวที่มีคุณภาพปลอดสารพิษ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของพด.เกษตรกรที่ผลิตปุ๋ยหมักใช้เอง จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากเดิม โดยลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ในไร่นาลงถึงเท่าตัว ซึ่งเป็นการลดมลพิษทางอากาศ และลดภาวะโลกร้อน ทำให้สภาพแวดล้อมดี เกิดการหมุนเวียนของธาตุอาหารในดิน ดินร่วนซุยมากขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่มีความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า การทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองในครัวเรือนทำให้รู้สึกปลอดภัยขึ้น เป็นผลดีต่อสุขภาพทั้งตัวเองและผู้บริโภคอีกด้วย
โดยสถานีพัฒนาดินมหาสารคามนะครับกรมพัฒนาดินก็ช่วงนี้นะครับก็ เนื่องจากนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องการระบาดของเชื้อไวรัส โควิด -19 นะครับก็ ทางเราเองด้วยความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ได้ออกมา พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่มีบ่อกิ้วนะครับ ก็ให้สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับก็มีการปลูกผักนะครับสวนครัว แล้วก็ปลูกผักแต่เป็นผักที่มีคุณภาพนะครับเป็นผักที่ปลอดสารนะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของพด.เราเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักพด.1นะครับน้ำหมักชีวภาพนะครับ แม้กระทั่ง สารไล่แมลงครับพด.7นะครับตัวนี้ก็พี่น้องเกษตรกรก็มาประยุกต์ปรับปรุงเป็นปุ๋ย เป็นดินปลูกนะครับเป็นดินปลูกก็ปลูกผักให้มีคุณภาพนะครับ